สมใจแฟนๆ โผละครใหม่ช่องดัง จับหนุ่มฮอตสาวฮอตโคจรมาเจอกัน แรงเชียร์แฟนคลับส่งผลเมื่อช่องเจ็ดจับพระเอกนางเอกดาวรุ่งประจำช่องอย่างยูโรยศวรรณและมุกดานารินรักมาเจอกันเป็นครั้งแรกในไฟน้ำค้างละครดราม่ารสแซ่บบทประพันธ์ของชลาลัยรวมด้วยนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่งเช่นบอชนะการแก้มยานิสาเบนซ์สันติราชริวภัทรพงษ์แบมแบมณัสมนและไบรท์ณัฐพัฒน์สำหรับไฟน้ำค้างเล่าเรื่องของพลับพลานักเขียนสาวสวยผู้ต้องดูแลน้องชายอย่างตองเพียงลำพังคนเดียวแม้ว่าจะมีพี่สาวที่แต่งงานกับเศรษฐีหากตรีประดับไม่เคยช่วยเหลือน้องเลยปัญหาของน้องชายเกเรมักจะมีมาให้แก้บ่อยๆจนครั้งล่าสุดตองมีเรื่องกับน้องชายของมหาเศรษฐีหนุ่มเขาคือพีมพีมพบพลับพลาและคิดจะเอาเรื่องที่ตองทำให้น้องชายเขาถึงขั้นสลบเมื่อทั้งสองถกเถียงกันแล้วพลับพลาก็ตบหน้าเขาด้วยความโกรธวินาทีนั้นเองที่ทำให้พีมตัดสินใจจะเอาชนะหญิงสาวผู้เย่อหยิ่งด้วยการจับหล่อนมาเป็นนางบำเรอให้เขาให้ได้และเพราะข้อแลกเปลี่ยนในความอยู่รอดปลอดภัยของตองพลับพลาไม่มีทางต้องเลือกต้องยอมเป็นผู้หญิงของเขาเรื่องราวของคนสองคนที่ต่างกันสุดขั้วแต่กลับมาพบกันและรักกันท่ามกลางปัญหาและอุปสรรคมากมายรอติดตามชมไฟน้ำค้างได้เร็วๆนี้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี